จุดสำคัญของชีวิตพี่จัน หนึ่ง ศึกษาเล่าเรียน
ค่ะ
กับสองตั้งใจทำอย่างจริงจัง
แล้วพี่อีกอันนึงแถมให้คือพี่เป็นคนอดทนมากแล้วสุดท้ายเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องของคิดบวก ไม่ว่าจะเจอปัญหาอุปสรรคอะไรในชีวิตเนี่ยพี่คิดว่ามันคือการเรียนรู้ทั้งนั้นอย่างที่พี่เล่าให้ฟังว่าตอนเด็กๆพอเขามองเอ๊ะของเราดูแบบไม่ตรง เป็นผู้หญิงทำไมแต่งตัวแบบนี้อย่างเงี้ยพี่ว่าเอ้ยงั้นเราต้องพยายามมุ่งมั่นทำงานให้หนักขึ้นพิสูจน์ตัวเองอะไรต่างๆอย่างเงี้ยหรือเวลาเราเจอปัญหาอุปสรรคเนี่ยคำดูถูกสมมติว่าเนี่ยคุณไม่รอดหรอกสายป่านสั้นเดี๋ยวคุณก็ไปแล้ว สมัยก่อนพี่เข้ามาใหม่ๆคู่แข่งว่าพี่อย่างนี้เลยนะว่าเนี่ยเดี๋ยวมันก็ไปแล้ว สายป่านสั้นเราก็ต้องอดทนไม่รู้ว่าถ้าเกิดใครจะตำหนิหรือว่าอะไรเราก็ตามบอลแล้วเรามานั่งจมกับความทุกข์ในคำพูดเขาเหล่านั้นเพื่ออะไรเราพลิกเรื่องนั้นเพื่อทำให้ชีวิตเราดีขึ้นไม่ดีกว่าเหรอ รู้สึกว่าชีวิตของเราเนี่ยไม่ว่ามันจะผ่านอะไรมาก็ตามเราคิดบวกไว้มันก็ชีวิตมันก็ดีมาตลอด
ขายฟิล์มกรองแสงรถยนต์ใช่ไหมแสงเข้ามาก็กรองอันนี้ชีวิตก็กรองเหมือนกัน
ค่ะ กรอ งเรื่องเยอะแยะมากมายอะไรที่ไม่มีประโยชน์ก็โยนทิ้งเลย
ถูกไหมบางเรื่อง